สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับครูเหมียวนะคะ ครูเหมียวก็มีกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์มาฝากเช่นเคยค่ะ วันนี้ครูเหมียวมีอะไรมาฝากเด็กๆ เด็กๆอยากรู้ไหมคะ วันนี้ครูเหมียวจะพาเด็กๆประดิษฐ์ไอศครีมค่ะ ไอศครีมโคลน วัสดุอุปกรณ์นะคะ ใบงาน กาว สีไม้ค่ะ แล้วก็กระดาษสีค่ะ ตัดมาให้ได้ประมาณเท่านี้นะคะ ก็ประมาณเท่าฝ่ามือของเรา เพื่อที่จะทำโคลนของไอศกรีมค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ได้ใบงานแล้ว เด็กๆก็ระบายสีโคลน ตามใจชอบนะคะ ตามความคิดสร้างสรรค์ ตามจินตนาการของเด็กๆ ครูเหมียวระบายสวยไหมคะ ใครอยากได้แบบครูเหมียวก็ได้ค่ะ ระบายตามก็ได้ ขั้นตอนต่อไป ครูเหมียวจะใช้กระดาษสีสามสี สีเขียว กรีน สีเหลือง เยลโล่ สีชมพู พิงค์ จะใช้สามสีนะคะ หลังจากระบายสีเสร็จแล้ว ครูเหมียวก็จะมาม้วนกระดาษ ม้วนกระดาษ ก่อนที่จะม้วนกระดาษต้องทากาวก่อนค่ะ ทากาวตรงบริเวณนี้นะคะ มองเห็นไหมเอ่ย อ่า แล้วก็ม้วนให้มันเป็นเหมือนวงกลม ตรงนี้ พอม้วนกระดาษเสร็จแล้ว ขั้นตอนต่อไป ขั้นตอนต่อไปเราจะมาติดโคลนใส่ไอศกรีมนะคะ เด็กๆติดได้ตามใจชอบเลย เด็กๆเลือกรูปแบบเองได้ว่าจะใส่โคลนไอศกรีมตรงไหน ครูเหมียวจะลองทำให้ดูก่อนนะคะ ทากาวก่อน วันนี้ครูเหมียวเลือกโคนมาสามก้อน ก้อนแรก ครูเหมียวก็จะติดสีเหลืองก่อน สีที่สองก็จะเป็นสีเขียว อันที่สามก็จะเป็นสีชมพูนะคะเด็กๆอ้าว เสร็จแล้วค่ะ ครูเหมียวทำเสร็จแล้ว น่ากินไหมคะเด็กๆ ง่ายไหมคะครูเหมียวเชื่อนะคะว่าเด็กๆต้องทำได้ เพราะว่าเด็กๆเก่งกันทุกคนค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะเด็กๆ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊าย